เฮ้ย เดี๋ยว ใช่ แกต้องตาย ฮะ เฮ้ย ใครทำของฉัน แกต้องตาย อย่า โอ๊ย ออกไปนะเฟ้ย ไป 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 ไม่มีวันปล่อยเลยเหรอวะ ใช่แล้ว ทำไมเหรอ แกอยากโดนลำแสงพิฆาตดวงตา อย่า แกต้องตาย แทง อย่า โอ้ย โอ้ย ฉันเริ่ม ว้าย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ตอนนี้ร่างกายฉันเริ่มช็อตแล้ว เอ้ย โอ้ย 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 เอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ฉันช็อตไปใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว ฉันต้องมีอะไรหน่อยละ พี่ ฟื้นพี่ พี่ ไม่นะพี่ ผมขอโทษที่ผมไม่ได้รักษาพี่ งั้นขอโทษนะครับพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจ นายไม่ต้องขอโทษเขาแล้ว เขาตายตั้งแต่หลาย EP ก่อนแล้วอีบ้า เฮ้ย ฮะ พี่ พี่กลับมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ฉันไม่ได้กลับมาที่นี่นานละ ขอบคุณนะ ที่ให้ฉันกลับมาเหมือนเดิม ฉันรอเวลา ยังไงฉันก็ต้องไปจัดการมันให้ได้ เข็มฉีดยา ต้องช่วยฉัน ฉันกลับมาอีกแล้ว แต่ว่าฉันต้องไปทำภารกิจก่อนละ พี่ แต่ว่าพี่เพิ่งฟื้นมานะพี่ พี่อย่าไป ฉันจะไปก็เรื่องของฉันเพราะฉันเป็นพี่แก ฮึบ เฮ้ย แก นี่แกก็อัปเกรดตัวได้สวยเหมือนกันนะ อ๋อ แกกลับมาเยี่ยวเหรอ ฉันรอแกมานานแล้ว ได้มาประลองกันปะล่ะ มาสิ ฉันไม่กลัวหรอก ในการที่ฉันอัปเกรดตัวมา นายไม่อัปเกรดเลย ลำแสง โดนไปซะ อย่า โดนลำแสงพิฆาตไป ทำไมเสียงมันแปลกๆขึ้นวะ เฮ้ย มันอัปเดตใหม่นี่หว่า 224.5 อัปเดตใหม่ แต่ว่าแกต้องมานี่ อย่า แกเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย อย่าไปยุ่ง โอ้ย มานี่ไว้ เราเคยเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอตอนเด็กอะแกเป็นศัตรูกับฉันไม่ใช่เหรอ ลำแสง โอ้ย รอบนี้แกมีลำแสงด้วยเหรอ แล้วก็เออดีว่าถามได้ เออ ลำแสงไว้ เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 เอามีดออกไปสิ เฮ้ยทำไมมันไม่ออกเนี่ยนายรู้ไหมว่ามันเป็นมีดที่สามารถติดกันได้ นายไม่มีวันเอาออกได้หรอก อย่า ฉันจะไม่เฮ้ย ต้องเอานี่ออกเฮ้ยได้มาละ อ้าวถ้าแกเอาออกได้ฉันก็จะใช้พลัง ดูด โอ้ย โอ้ยทำไมแกแข็งแกร่งขึ้นวะ เอาก็กูไปอัปเกรดมานี่วะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ กดแจ็คแพดดีกว่า เต็มตัว บิน มันหายไปไหนวะนั่นน่ะ ฉันไม่มีพลังแบบนั้นและฉันจะไปสู้กับมันทำยังไงอ่ะ โอ้ยโอ้ย โดนพลังฉันไปหน่อยมาล่ะ เอามีดมา โอ้ย โอ้ย เฮ้ย นายอีกแล้วเหรอ นายตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันเกิดมาใหม่อ่ะ เอ้ยฉันลืมไปว่านายเป็นศัตรูกับฉันแกต้องตายเดี๋ยว ตอนนี้ฉันตายและฉันก็สำนึกผิดแล้วว่าที่ฉันทำไปมันไม่ถูก เออก็ดีนะ แต่ว่าฉันขออะไรอย่างหนึ่งนะฉันขอสักปาบหนึ่ง ยำกระหม่อม ตุ่ม เฮ้ย ไม่ลำแสงกู แกไปเรียกใครมาเหรอ แกไปเรียกใครมาฉันถามหน่อย ฉันก็ไปเรียกเพื่อนฉันมาไงล่ะ ใช่ใช่แล้วมันเรียกเรามาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นละก็พวกนายก็ต้องโดนสิ่งนี้ก่อนละกัน ย่ำกระหม่อม เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมฉันจัดการแกไม่ได้ จัดการ ย่ำกระหม่อม เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยเลเซอร์ฉัน ลำแสงไปตึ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 โอ้ my god ชิบหายแล้วไง ไม่ลำแสงที่มีฉันก็หาย ฉันต้อง โยนมีดออกไป ใช้พลัง ที่มีออกมา เงี้ยว ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันเสกพวกฉันมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นมันตอนนี่มัน นั่นมันตอนที่นายยังไม่อัปเกรดนี่ ใช่แล้วไงอ่ะ เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าแกต้องตาย มานี่ อะไร โอ้ย แกต้องตาย อย่าโอ้ยว้ายว้ายเฮ้ยเดี๋ยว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  ฉันรู้สึกเหมือนฉันจะวาร์ปไปที่ไหนสักที่เลย อย่าบอกนะว่า ทองคอกมาช่วย ใช่แล้วโอ้ยฉันกลับมาแล้ว เฮ้ย นายไม่เคยสู้ฉันไม่เคยสู้กับมันมาก่อนเลยนะ งั้นเอาปรสิตไปกินนะ ปรสิตออกไป เสียนะน้องวี่ว่า ฉันนะกันแล้วกัน ปรสิตถ้าไม่ตายโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครก็ได้ช่วยผมได้ช่วยผมได้ช่วยผมได้ ฮ่าฮ่าฮ่าโดนท่าไม่ตายฉันไม่มีวันตายหรอกอีกไป ย่ำกระหม่อมอ๋อ โอ้ย ดีมาก และฉันถามอะไรอย่างหน่อย ทองคอกนายใช้พลังอะไรเหรอ ใช้พลังให้ไอเปิลหายไปจากโลกนี้ไปเลย โอ้ไม่นะ นี่มันคู่อริของฉันนี่หว่า ฉันไม่เคยสู้กับ ฉันเคยสู้กับ ทองคอกมาแล้ว แกต้องตาย ตุ้ม เอ้ายิงไม่โดน ฮะมาช่วยหน่อย ยำกระหม่อมตุ้ม โอ้ย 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 เป็นยังไงอ่ะ พลังธาตุของฉัน โอ้ย หลังจากนั้นคลิปวิดีโอนี้ก็ได้จบไป และตอนต่อไป จะ สุดยอดกว่าเดิม ด้วยมีการระเบิด ปรมาณู